เออ ลุงแก่เร็ว วันนี้อยู่กับช่องไม่มีสาระ อันนี้คือลุงของช่องไม่มีสาระ วันนี้ก็จะมาดันแต้มให้ FC นะครับผม วันนี้ก็มาดูกันเลยนะครับผม
โอ้ กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่ช่องไม่มีสาระวันนี้ก็อยู่กับ ID ของน้อง No One Games นะครับผมเป็น ID ที่ยังไม่เคยขึ้นแดงเลยนะครับผมนะท่านผู้ชมไปได้ยังไงเอ่ย นี่เลยนะครับก็ตัวละครจะประมาณนี้เลย skill ที่4กับไม่ปลดล็อกไปปลดล็อกที่อื่นอะไรกันครับเนี่ย อันนี้ก็ชุดก็จะประมาณนี้เลยเป็นชุดที่แบบID สมัครใหม่อะเนาะก็อย่าคาดหวังอะไรมากครับผู้ชม ID สมัครใหม่นะครับผมก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรนะ ไม่มีหรอกนั่นไง เพนกวินไม่มีหรอก FC ไม่เอาหรอกไม่เลือกหรอกไม่เอาหรอกเพนกวินอะไม่เห็นคุณค่าของเพนกวินเลยปืนมี AK ลั่น2 1กระบอก แล้วก็มีของประมาณนี้เลยนะครับผู้ชม ประมาณนี้เลยเป็น ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะแต่ก็เล่นได้เล่นได้เล่นได้นะครับผมท่านผู้ชม โอเคของจะประมาณนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชมเป็น ID ที่เพิ่งสมัครใหม่นะไปกันไอ้เจอตัวมาวิว โอ้อัดตัวยับเลยตายหนึ่งโอ้ยกด14ด้วยคนเนี้ย มีตัวไหมเจ้า ตายหนึ่ง ตามเลย
ก็ว่าจะให้พี่ ให้น้องแจ้งได้เลย
Double kill.
สวย
เปิดแบบ
เปิดแบบหัวแตกโอ้โหให้เม็ดเดียว โอ้โหให้เม็ดเดียวอะครับ ไอ้เอ้ยมีตัวนอนอยู่ ไตหนึ่งโอ้โหลัดคิว
Quadra kill.
เก็บของนะได้ชุดเกาะ โอเคเฮ้ยมีตัวลงมา เอา โอ้โห ตอนนี้บวก31เปิดไปหัวแตก อุ้ยกดโคโน่เฉย เปิดไปไตหนึ่ง หนีไม่รอดหรอก เฮ้ยซ้ำเลยซ้ำเลย น้ามีนะ เปิดไปโอ้โหไตหนึ่ง อัดตัวยับเลยครับผู้ชม สวย
Double kill.
เฮ้ยมีตัวพันยาอยู่ เอาไว้อัดตัวยับเลย ไม่ตาย ไตหนึ่งเอาลาดคิวเหรอเนี่ย ไอ้มีตัวตามมานะ ไปโอ้โหให้เม็ดเดียวหัวแตก
พี่เด็กน้อง
ไป หัวแตกโอ้โหแดงแดง
มีกล่องก่อนนะพี่
โอ้ยโอ้ย ไตหนึ่งโอ้ยกระสุนหมดพอดีเลย เปิดแบบโอ้โหให้เม็ดเดียว
ขายแล้วนะ
ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย โอ้โหไม่ทัน เสียดาย ไปไปหัวแตกโอ้โหคมคม สวย
ตายห่าแล้วพี่
ตายหาแล้วเหรอวันนั้นไงไปไปหัวแตกโอ้โหหัวแตก
พี่ ผมขอพี่
สวย ไปไปหัวแตก เอาตายหนึ่ง ตามเลย ไม่โดนอ่ะ เมื่อกี้ตายนะครับผมไม่เป็นไร บวก37ปะ
ปั๊มด้วยปั๊มด้วยปั๊มด้วย
ก็จะให้ 5 ดาวในทีมมาปั๊มถังนะครับผมเพราะว่ามี5ดาวมาเล่นด้วยเป็นผู้หญิงเนาะ
ปั๊มด้วยขอ
ก็เขาไม่เล่นไม่เก่งเท่าผู้ชาย
เอาอีดา
และไม่เก่งเท่าผู้ชายนะก็ให้เขาปั๊มไป
โอ้แล้วแม่งอยู่ในบ้านแล้วกูจะเข้าได้ไงเนี่ย
ไตหนึ่งโอ้โหลัดคิวให้เขาซ้ำไปเลย สวยก็ให้เขาปั๊มถังอีกรอบนะ สวย5ดาวเนาะเขาอยู่5ดาว จะขึ้น master ไม่โดน หัวแตกโอ้โห
เรื่องดีนะ
สวย หัวแตกโอ้โหแดงแป๊ด ไป
ปีปีเอ้ยปีเอ้ย
Kill.
เอ้ยคิวฟรีคิวฟรีไตหนึ่ง มาดิมาดิ ไม่โดนอ่ะผมหนีเข้าไปแล้วท่านผู้ชม
ที่หลัง
เปิดหัวแตกโอ้โหแดงแดงแดงแป๊ด สวย
Kill.
เอ้ย หัวแตกหัวแตกโอ้โห
ระวังหน่อยระวังหน่อย
เปิดไปหัวแตก สวยอุ้ยแตกสองแตกสอง ตอนนี้บวก53นะครับผม เฮ้ยเปิดไปหัวแตกโอ้โหแดง
สวย
สวย เฮ้ยไม่ดื้อ หัวแตก
Double kill.
สวย ไตหนึ่ง สวย
Triple kill.
ผมไม่มียาจะตายเนี่ยพี่
ไม่มีอะ ไตหนึ่ง
จะตายแล้ว
สามเลยสวย
Quadra kill.
ชูเพื่อนนะ ไตหนึ่ง
Dominating.
อุ้ยอุ้ย โอ้โหขึ้นแดงไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมกับไอดีนี้ท่านผู้ชมโอ้ยทำไมขึ้นไวจังเลยเนี่ย ขึ้นแดงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใส่นักฮิวอีก ตาที่หนึ่งของน้องเขาเลยนะท่านผู้ชม สวย ไป เปิดแม่หัวแตก คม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 จัด ไตหนึ่ง สามเลยสวย
Double kill.
เปิดแม่โอ้โหหมดต
Triple kill.
ี โอ้โหสุดจัด มาแล้วนะมานะเปิดแม่หัวแตก ไตหนึ่ง อุ้ยใช้สไนถึงว่าทำไมไม่สวนผม
Quadra kill.
ใช้สไนนี่เอง
โอ้
เอามีตัวมาไหมมีตัวมาไหมตัวลงไหมลงไหม
ก็แค่คนเดียวอะเนาะ
หัวแตก
เดี๋ยวพี่ชุบ
สามเลยสวย
Dominating.
ไปพี่ตัวนะเปิดไปหัวแตกโอ้โหแดงแป๊ด สามเลยสวย ตาได้บวก แอะ-2ตายหนึ่ง สามเลยสามเลย สวย เปิดไปหัวแตก อุ้ยออกมาเซออกมาเซ เรียบร้อย ไว้
Double kill.
ก็ผมเป็นหวัดเนาะก็ตาต่อไปก็ไม่ได้เล่นแล้วก็เพราะว่าผมเป็นหวัดก็ขออภัยในมาที่นี้จริงๆนะครับผมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย